สวัสดีครับ กลับมาพบกับปอนอย่างไรนะครับ กับ Train to WhatTheFood Season สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะได้ทำอาหารในอยู่ในมื้ออาหารของพวกโอมากาเสะซูชิอะไรอย่างงี้นะครับ นั่นก็คือไข่หอยเม่นนั่นเอง อันนี้เลย ซึ่งโดยปกติไข่หอยเม่นเขาจะทานเป็นสดกันอยู่แล้วแต่ซึ่งวันนี้ปอนจะนำอูนิเนี่ยนะครับ หรือว่าไข่หอยเม่นเนี่ยมาแปรรูปโดยการที่เราจะทำเป็นของหวานข้าวกึ่งหวานดีกว่า ซึ่งวันนี้เราจะทำเป็นชูครีมอูนินั่นเองครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมในการทำชูครีมก่อน เพราะว่าชูครีมจะใช้เวลาอบค่อนข้างนาน ต้มน้ำนมเกลือน้ำตาลนะครับผมรวมกัน น้ำ นม เนย น้ำตาลกับเกลือนะครับผม ปรุบตั้งไฟกันเลยครับ คนให้มันเข้ากันนะฮะแค่ให้มันพอละลายครับไม่ต้องไม่ต้องถึงกับเดือดปุดๆเนาะหลังจากนั้นนะครับพอทุกอย่างละลายเนาะเดี๋ยวเราจะทำการร่อนแป้งลงไปแล้วทำการผัดเขานะครับระหว่างที่เราทำการเตรียมของเมื่อกี้นะครับเราได้ทำการ warm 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 อะไรวะ warm เตาอบไปแล้วนะครับผม
เคยทำเมนูชูครีมมาก่อน
ชูครีมเคยทำไหมเหรอครับเคยทำตอน ช่วงแข่ง MasterChef ตอนตอนสามปีที่แล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ทำอีกเลยเพราะมันยาก <laughs> อ่าหลังจากนั้นนะครับเราจะร่อนแป้งแล้วนะแป้งเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ พยายามบี้ให้ตัวแป้งที่มันเป็นจับกับจับก้อนกันนะครับแตกออกมาเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ ฮะ
ทำเงียบจัง
กำลังอ่านสูตร <laughs> ตอนนี้นะครับเราได้ทำการผัดแป้งเสร็จละเดี๋ยวเราจะเอาแป้งมาผัดต่อในหม้ออีกใบหนึ่งเพื่อไล่ไอ้น้ำออกเนาะแล้วเราก็จะค่อยๆใส่ไข่ใส่ทีละนิดนะไข่ ขนมนี่มันเป็นอะไรที่ ขอบคุณนะครับ เมื่อยจริง อ่าค่อยๆใส่ไข่ทีละนิดนะ
เราต้องใส่ไข่จนกว่ามันจะเป็น
จนกว่าเดี๋ยวมันจะมีวิธีเช็คครับการที่แบบเดี๋ยวเราจะยกขึ้นมาแล้วมันจะเป็นรูปตัว วี อ่ะมันมันรูปเขาเรียกว่าอะไรวะสามเหลี่ยมอ่ะ โอเคครับตอนนี้นะครับแป้งของเรานะครับก็ไปใส่ตู้เย็นเพื่อให้มันเซ็ตตัวกว่านี้นะพอดีเมื่อกี้คือมันเหลวไปนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวใส่ตู้เย็นมันก็ช่วยแก้ได้แล้วเดี๋ยว พอครบประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะเอามาบีบซึ่งไส้จะประกอบไปด้วยอูนินะครับผมแล้วเราก็จะใส่ไข่เค็มเพื่อให้มันมีรสชาติความมันแต่เราใส่แค่ไข่แดงนะครีมน้ำตาลเกลือแล้วก็มิรินสาเกนะครับผมนี่ประมาณนี้ อยู่คู่กับอูนิแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตวงในส่วนของครีมประมาณสองร้อยกรัมอันนี้มิรินสิบห้ากรัมสาเกอีกสิบห้ากรัมนะฮะแล้วก็น้ำตาลเราจะใส่ประมาณสิบกรัมเกลือเล็กน้อยเอ๊ะแล้วก็ขาดเลยวะอ๋อน้ำเปล่าขั้นตอนนะครับก็คือเราจะเอาตัวอูนิเนี่ย reduce เป็นซอสก่อน เอามาผัดในในในกระทะหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเสียดายอูนิว่ะอะไรเงี้ยอันนี้คือเราทำให้ดูว่ามันสามารถกินได้อีกแบบหนึ่งผัดตัวอูนิเนี่ยกับน้ำเปล่าแล้วก็ใส่มิรินสาเก ทำการคนนะฮะแล้วพยายามบี้ตัวอูนิให้มันแตกเนาะให้มันเข้าๆกันแต่เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราอยากได้แบบเนียนๆเดี๋ยวเรากรองอีกทีนึงก็ได้อูนิอูนิอะครับมันจะมีบางคนก็ไม่ชอบนะเพราะกลิ่นมันค่อนข้างคาวเนาะแต่ว่าแต่ว่ามันก็มีอูนิหลายเกรดเนาะที่สามารถทานได้ สำหรับตัวซอสนะครับเมื่อกี้ปอนได้ทำการทำจนเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปให้เขาเซตตัวอยู่ในช่อง freeze เนาะเดี๋ยวก็เราจะอบจนเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวซอสออกมาบีบใส่ตัว ชูของเรานะฮะถ้าชูของเราสำเร็จนะครับวันนี้ <laughs> โอเคครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา เอาตัวแป้งที่เราทำการพักนะครับเอามาใส่ถุงบีบอุ้ย ไปอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเอาชูครีมที่อยู่ในตู้เย็นนะฮะออกมาเลย เตาอบครับผม <laughs> เห็นไหมถ่ายจนมึนน่ะ โอเค สักทีเว้ย คือทีมงานไม่ได้ดีใจที่ทำเสร็จนะดีใจที่จะได้กลับบ้านนี่นะเราทำ batter กันถึงสามรอบแต่ว่าถ่ายออกมาคือเหมือนรอบเดียวการละครโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการยัดไส้เลยดีกว่าเราใช้อะไรเจาะดีวะ สว่านเลยเหรอ โหดไปปะเจาะไปรูอย่างนี้แล้วเราจะใส่ครีมเข้าไปข้างใน โอเคเราเสิร์ฟอย่างนี้ได้ปะไม่ต้องคว่ำละจริงๆคือเราควรจะรอให้ตัวแป้งมันเย็นนิดนึงแล้วค่อยใส่ไส้เพราะบางครั้งไส้ที่เรา ได้ออกมาแล้วมันโดนความร้อนก็จะเหลวไปหน่อย คือจะเป็นอย่างนี้ มีไส้ข้างใน และนี่นะครับก็คือชูครีมชาติเศษนะฮะ
ที่ทำมา <laughs> ใช้เวลานานมากนานเหลือเกิน
ก็เดี๋ยวจะเราจะมาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ มันก็ไม่ได้เชิงของหวานมันก็ไม่ใช่เชิงของคาวอะก้ำกึ่งแต่แป้งนี้คือจริงๆมันต้องอบนานกว่านี้อีกนิดนึงแต่ว่าไม่ทันแล้วเคอร์ฟิว ถือว่าเป็นไอเดียนะครับให้ทุกคนไปทำกันว่าเมนูอูนิก็สามารถไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้นะครับผมก็ แต่จริงๆอูนิกินเพราะว่าอร่อยสุดจริงๆของมันก็คือกินเปล่าๆนั่นแหละแต่ว่าใครอยากใครไม่ชอบกินมันก็สามารถมาเปลี่ยนแปรรูปในการทานก็ได้ครับสำหรับ Train to WhatTheFood นะครับของ อี พี นี้นะครับปอนต้องขอตัวลาไปแล้วดีกว่าครับผมทุกคนนี่น่าจะโมโหกันหมดแล้วฝนตกฝนหยุดพี่มากินข้าวไปแปดรอบแล้วครับวันนี้ นะครับผมวันนี้ปอนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ